ซ้ายนะครับ
Good job, good job.
อยากจะรวมคนที่ชื่นชอบกีฬาเนี่ยมารวมกัน แล้วก็ให้เกิด inspiration ใหม่ๆเนอะแล้วก็สามารถเอาทักษะที่เราได้จากวันนี้ค่ะ กลับไปใช้ต่อเนอะและที่สำคัญคืออยากให้สนุกนะคะ แล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆค่ะ แล้วก็ขอให้เป็นหนึ่งวันที่ทุกคนได้ เล่นกีฬาที่เราชื่นชอบ แล้วก็ได้มีช่วงเวลาดีๆ ร่วมกันกับเพื่อนๆทุกคนเนอะแล้วก็ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าด้วยกันนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่จอยและทางซุปเปอร์สปอร์ตนะครับ
Back pedal. Good job, guys. Good job.
สวัสดีครับ ชื่อกันครับผมอายุ 14 ครับ ก็รู้สึกดีมากครับที่ได้ มาเข้าแคมป์นี้ครับ ได้ทักษะแล้วก็ฝีมือกลับบ้านไปเยอะมากเลยครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครับ เข้ามาร่วมทำกิจกรรมด้วยครับ ดูผ่านทางซูเปอร์สปอร์ตได้เลยครับ
ได้ประสบการณ์เยอะมากครับ มีโค้ชที่เป็นมืออาชีพ มี พี่ๆที่เป็นนักบาสมืออาชีพ มาสอนนะครับ อยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆนะครับ มาเข้าร่วมกิจกรรมของทางซูเปอร์สปอร์ตนะครับ เยอะๆนะครับ สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยครับ
ขอขอบคุณซุปเปอร์สปอร์ตที่จะจัดกิจกรรมดีๆ ให้เด็กเยาวชนเข้ามาอบรมในที่นี่ครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนเข้ามาอบรมกันเยอะๆครับในแฟนเพจซุปเปอร์สปอร์ตหรือว่าเว็บไซต์ของซุปเปอร์สปอร์ตสมัครกันมาเยอะๆครับผมครับ
เพื่อนๆ หรือว่าโค้ชหรือว่าคนที่เล่นบาสหรือคนที่ไม่เคยเล่นบาสมาก่อน สามารถเข้ามาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้เพราะว่าครั้งนี้เป็นแคมป์แคมป์ก็คือการ training แล้วก็แบบฝึก skill ต่างๆ แล้วก็ฝึกกินการแบบเป็นทีมเวิร์กหลาย ๆ อย่างค่ะ
ก็ ลองมาเรียนกันได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ทางซูเปอร์สปอร์ตเขามีโครงการดีๆ ให้ทางเยาวชนได้เข้ามาฝึกอบรมบาสมันมีประโยชน์ เพราะมันเป็นช่วงปิดเทอมเด็กๆ ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อะครับ ผมว่ามันจำเป็นเพราะว่าเด็กรุ่นอายุ 12-15 ปีเนี่ยมันเป็นวัยที่กำลังโตอะครับ น่าจะมีการส่งเสริมจากผู้ปกครองให้มาเล่นบาสกันเยอะๆครับ
น้องบีครับ
ครับวันนี้ก็มาแคมป์ของซูเปอร์สปอร์ตนะครับก็ถือว่าเป็นการมา train น้องๆนะมาฝึกให้น้องๆได้ประสบการณ์เกี่ยวกับบาสเกตบอล 3 คนนะครับทั้งมีทั้งทักษะตั้งแต่ตอนเช้านะครับจนมาถึงตอนช่วงบ่ายเนี่ยก็จะให้เริ่มเข้าเกมการแข่งขันนะครับแล้วก็ได้แข่งขันมินิเกมนะครับเสมือนเกมการแข่งขัน 3-3 จริง ก็ผมว่าน้องๆก็จะได้ประสบการณ์ที่มากขึ้นครับเพื่อไปต่อยอดแล้วก็ไปเล่นบาส3คนกันได้ที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ ก็ยังไงอยากให้น้องๆนะครับหันมาเล่นกีฬาบาสเกตบอลกันมากขึ้นแต่ตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าบาส3คนเนี่ยเป็นที่นิยมกันมากๆนะครับ เป็นกีฬาที่เล่นไม่ยากครับ เป็นเกมเร็วด้วยนะครับ แล้วก็สนุกสนานมีความตื่นเต้นนะครับ มีความท้าทาย ผมว่ายังไงลองมาเล่นกันดูครับ แล้วน้องๆจะรู้สึกนะครับว่ามันสนุกสนานจริงๆครับ
Hey guys, it's Kareem Jackson, professional 3x3 player. I also play for Shoot It Dragon. I'm at the summer camp, Super Sports Summer Camp. It was a great time. All the kids were great. I'll say just work hard. You know what I'm saying? Don't ever give up. Follow your dreams. If this is something you want to do, you should definitely go for it and work hard. Okay? Thank you, Super Sports. I'm out.
ครับก็วันนี้รู้สึกดีใจมากเลยครับที่เห็นน้องๆมีความสามารถแล้วก็ตั้งใจก็ต้องขอขอบคุณกิจกรรมดีๆนะครับของทางซูเปอร์สปอร์ตนะครับที่มีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นนะครับขอบคุณครับ
ก็เห็นน้องๆมาก็ดูสนุกแล้วก็ตั้งใจดีครับได้สอนเทคนิคไปหลายอย่างก็เห็นพัฒนาการน้องๆเรื่อยๆอยู่แล้ว ยิ่งมาเจอในคลินิกแล้วน้องตั้งใจก็ขอบคุณซูเปอร์สปอร์ตครับอยากให้มีรายการแบบนี้อีกเรื่อยๆ พร้อมครับ
ก็ดีใจครับที่เห็นน้องๆเยาวชนผู้ชื่นชอบกีฬาในบาสเกตบอลเนี่ยมาได้รวมตัวกัน แล้วก็เราได้โค้ชจากโค้ชมืออาชีพในการเป็นเทรนเนอร์ในการสอนน้องๆก็ดีใจครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกิจกรรมของซูเปอร์สปอร์ตทุกช่องทางเกิดมีกิจกรรมดีๆ ก็เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผมทั้งอาจจะมีแบดมินตันฟุตบอลคราวนี้เป็นบาสแล้วก็อย่าลืมติดตามกิจกรรมดีๆจากซูเปอร์สปอร์ตทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook IG หรือ TikTok นะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ปกติเราซูเปอร์สปอร์ตเองนะคะก็มีความมุ่งมั่นในการที่จะสร้างสังคมกีฬาเนอะอยากจะเอากีฬาเนี่ยค่ะเป็นตัวช่วยผลักดันให้ทุกคนได้พัฒนาศักยภาพ ซึ่งบาสเกตบอล3x3เนี่ยก็เป็นกีฬาที่ทุกคนให้ความนิยมเนอะแล้วก็เป็นกีฬาที่เยาวชนไทยเนี่ยสามารถจะพัฒนาตัวเองได้ไปได้ถึงระดับโลกเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นกีฬาหนึ่งที่ซูเปอร์สปอร์ตเนี่ยมีความตั้งใจอยากจะผลักดันให้เติบโตขึ้น แล้วก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงมาจัด และเพื่อที่จะเป็นจุดหนึ่งที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชนนะคะ โดยการนำโค้ชระดับชาติเนอะนักกีฬาระดับชาติมาช่วยแชร์ประสบการณ์ หรือเสริมเทคนิคต่างๆ ให้กับน้องนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆเยาวชน ที่เขาสามารถจะนำเทคนิคต่างๆ เหล่านี้เนี่ยไปปรับใช้ได้ในการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นแมตช์เล็กหรือแมตช์ใหญ่ของเขาเองนะคะ ก็ซูเปอร์สปอร์ตนะคะจะมีกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับกีฬาเนี่ยค่ะตลอดทั้งปีเลย ซึ่งมีหลายประเภทมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอล3x3 นี้นะคะ หรือว่าฟุตบอล running กอล์ฟหรือว่าจะเป็น training ต่างๆ หรือมวยต่างๆนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมที่สามารถนำโค้ชมาช่วยนำเสนอเทคนิคต่างๆ หรือว่าอาจจะมีการจัดการแข่งขันนะคะ เพื่อที่เอาศักยภาพที่เราไป train มาแล้วเนี่ยเอามาดูว่าการแข่งขันเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถติดตามกิจกรรมต่างๆของซูเปอร์สปอร์ตได้ทางเพจโซเชียลต่างๆนะคะ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยตลอดทั้งปีหรือช่วงเวลานี้เองที่เป็นช่วงซัมเมอร์เนี่ยซูเปอร์สปอร์ตก็มีแคมเปญดีๆนะคะ ซึ่งสามารถ ไปเลือกซื้อสินค้าในราคาพิเศษได้นะคะ ในทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ หรือว่าช่องทางออนไลน์ก็มีให้สามารถเข้าไปติดตามแล้วก็สั่งซื้อได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ